ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เด็กๆ อยู่อนุบาลอะไรแล้วคะ
สองครับ
ค่ะ วันนี้เราทำกิจกรรมศิลปะหน่วยอะไรเอ่ย
หน่วยน้
หน่วยอะไร ฤดู หนาวค่ะ เดี๋ยวเราไปดูผลงานกิจกรรมของเด็กๆทีละคนกันเลยนะคะ ไปค่ะ บ๊ายบายเร็ว
สวัสดีครับ หนูชื่อเด็กชายธิปภพเทิดศรีชัยหนูอยู่ห้องอนุบาล2ครับ อยู่ห้องครูหมวยครับ วันนี้หนูทำศิลปะช่วงหน้าหนาวครับ สวัสดีครับ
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 ผมชื่อ เด็กชาย
เด็กชายเพชรภูผาครับ
ครับ วันนี้ระบายอะไรมาครับ
บาย
สีหน่วยอะไร
หน่วยหน้าหนาวครับ
ครับ ไหนโชว์ผลงานใกล้ๆหน่อย ว้าว เก่งมากครับ ขอบคุณครับ ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ ผมชื่อเด็กชายอะไรเอ่ย
เด็กชายวุฒิแก้ว
ชื่อเล่นล่ะครับ น้องเน็ก
น้องแน็ก
ครับ ระบายสีหน่วยอะไรเอ่ย ฤดูอะไรครับ
ฤดูหนาว
ครับ ครับผม ไหนยื่นมาใกล้ๆหน่อย เก่งมาก ขอบคุณครับด้วย ครับ บ๊ายบายด้วยลูก
สวัสดีครับ
ผมชื่ออะไรครับ
ผมชื่อบุญตักกันจิต
ครับ ระบายสีอะไรมาเอ่ย ไหนโชว์หน่อย
ไทยสี
หน่วยอะไรเอ่ย ฤดูอะไรครับ
ไทยสีที่ระกันหนาว
เสื้อกันหนาวสีอะไรครับ สีอะไรเอ่ย
สีฟ้า
สีฟ้าครับ ไหนดูใกล้ๆหน่อย ยื่นมาหน่อย ครับ บ๊ายบายด้วย
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายสุภวิทย์เชิญสมบัติครับ
ชื่อเล่นชื่อน้องอะไรครับ
น้องโอโต้ครับ
ครับ ระบายสีอะไรมาเอ่ย
ฤดูหนาวครับ
ไหนดูยื่นมาใกล้ๆหน่อยค่ะ เก่งมากเลย
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกัญญวีกายราชตอนชื่อเล่นชื่อน้องต้นข้าวค่ะ ตอนนี้หนูทำผลงานศิลปะฤดูหนาวค่ะ ตอนนี้หนูอยู่ชั้นอนุบาล2โรงเรียนเทศบาลตำบลพุเตยค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อเด็กหญิงนินานันท์เอ็ม
ค่ะ ชื่อเล่นล่ะคะ
ชื่อเล่นชื่อน้องมะนาวค่ะ
ชื่อน้องมะนาวค่ะ วันนี้ระบายสีอะไรเอ่ย
ระบายสีหนาว
ระบายสีอะไรเอ่ย เสื้อกันหนาวเหรอคะ มะนาวชอบสีอะไรคะ สีนี้คือสีอะไรเอ่ย
สีม่วง
สีม่วงค่ะ ไหนดูใกล้ๆหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงอะไร
ชื่อเด็กหญิงนาริสุภเกตค่ะ
ชื่อเล่นล่ะคะ มะอะไร น้องมาลีระบายสีอะไรมาคะ ฤดูหนาวหนูชอบสีอะไรคะ สีส้มค่ะไหนยื่นมาดูหน่อยสิคะ อ้าวเก่งมากเลยค่ะ <laughs> ค่ะหนูชื่อเด็กหญิงอะไรคะ ชื่อเล่นชื่อน้องอะไรคะ ขนมปังค่ะวันนี้ระบายสีอะไรมาเอ่ย ฤดูหนาวหนูชอบสีอะไรคะ สีชมพู ไหนยื่นมาใกล้ๆหน่อยค่ะ ค่ะเก่งมากเลย
สวัสดี
ชื่อน้องอะไรคะ
ปัง
ค่ะวันนี้ระบายสีอะไรมาเอ่ย อ้าวหน่วยฤดูอะไร ฤดูอะไรคะใส่ชุดนี้ต้องอยู่ฤดูอะไร
มาดู
ฤดูหนาวไหนดูใกล้ๆอีกครั้งได้ไหมคะเก่งมากเลยค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชาย
เด็กชาย
กิตวิน
กิติกวินน้อยอะไรครับ
น้อยนาฏ
ชื่อเล่นล่ะ
ชื่อเล่นนะน้องไบร์ท
น้องไปวันนี้ไประบายสีอะไรเอ่ย
ระบายสีช่วงหนาว
ช่วงฤดูหนาวใช่ไหมครับหนูชอบสีอะไร
หนูชอบสีฟ้า
สีฟ้าไหนยื่นมาใกล้ๆหน่อยสิโอ้โหเก่งมากเลย
เสร็จแล้วบ๊ายบายด้วย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เด็กหญิงอะไรคะ
เด็กหญิงมาริธัญญา
ค่ะชื่อเล่นล่ะคะ
ชื่อเล่นน้องขวัญค่ะ
น้องขวัญค่ะวันนี้ระบายสีหน่วยอะไรเอ่ย
หนาว
ฤดูอะไรคะ
ฤดูหนาว
ฤดูหนาวค่ะโหมีหลายสีเลยชอบหลายสีใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่ค่ะสวยมากเลย ค่ะ ครูหมวยค่ะ
น้องต้นข้าวค่ะ น้องภูมิครับ ไป ของขวัญค่ะ มารีค่ะ ปารีค่ะ พี่ไปค่ะ น้องมะนาวค่ะ ใช่ครับ ชื่อน้องนะครับ ไปไหน ขนมปังค่ะ ไหนครับ โอ้ครับ น้องบอลครับ